สวัสดีค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดสงครามการสู้รบ ทหารคือผู้ที่แบกรับภารกิจเสี่ยงตาย แต่ละสมรภูมิแห่งความสูญเสียคนกลุ่มหนึ่ง ทำให้ลูกหลานเห็นว่า ความรักชาติมีจริง การเสียสละชีพเพื่อชาติมีจริง
การที่เราไปรบเนี่ยเราต้องสละแล้วแม้กระทั่งชีวิตขาข้างเดียวเนี่ยเราไม่เสียดายหรอก
วันนี้ไปคลุกวงในชีวิตและจิตใจของทหารผ่านศึก ร้อยตรีสุดใจแย้มเกต และร้อยตรีสมคิดบรรลุชาติ หนึ่งในทหารผ่านศึกของชาติไทย เรื่องราวเหล่านี้ให้ความหมายและแง่คิดแก่พวกเราอย่างไรบ้าง ติดตามได้คืนนี้ คนวงในทหารผ่านศึกค่ะ
ไปที่ประเทศเวียดนามต้องลงเรือไปลงเรือรบของประเทศไทยเนี่ยไปถึงเวียดนามก็สามคืน พอถึงเวียดนามก็พอขึ้นบกนี่เขาบอกให้เตรียมพร้อมแล้ว เราก็คิดว่าอะไรพอถึงไม่ทันจะอยู่ในสนามเราบอกเตรียมพร้อมให้บรรจุกระสุนพร้อมที่จะ สู้รบแล้วพอไปถึงได้สัก อาทิตย์หนึ่งให้พักผ่อนในนั้นก็ออกลาดตระเวนเลย ออกลาดตระเวนไปตามป่าตามหมู่บ้านนะฮะ บางคืนก็ต้องนอนในป่าเลย ก็ต้องฝังตัวนอน ฝังตัวเราว่าอีกคนหนึ่งเฝ้าอีกคนหนึ่งนอนเพื่อป้องกันก่อนนอนไม่ใช่ว่านอนด้วยกันสองคนนะต้องเฝ้าคนหนึ่งเฝ้าชีวิตคนนอนก็ผลัดกันแบบนี้บรรยากาศเวียดนามเป็นป่าทึบมากที่เราไปเนี่ยที่ไปร่วมรบกับไอ้กันเนี่ยเป็นป่าทึบมากเลย เราไปกวาดล้างข้าศึกแถวนั้นน่ะ เหมือนถึงเราลาดตระเวนไปเนี่ย ก็เหมือนเนี่ยเราหมู่บ้านเหมือนจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาเนี่ยคือศัตรูเรา แต่เขารู้เราแต่เราไม่รู้เขาเท่านั้นแหละการไปรบเนี่ยเราถึงเสี่ยงมากตรงนี้ก็พร้อมที่จะยิงใส่หรือจะยิงระเบิดเนี่ย ทันได้ทันทีเลย
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดมันคืออะไรคะ มันคือศัตรูซึ่งเป็นข้าศึกของเราหรือเปล่า หรือว่ามันคืออะไร หรือว่ามันคือตัวเราเอง จิตใจของเราเองไหม
คือศัตรูนี่เราไม่เห็นตัวนะ คือเขาจะเป็นโจมตีลับหลังเราตลอดเวลาเลยแต่ว่าไอ้ความตายเนี่ยมันมีตลอดเวลาที่เรา พร้อมที่จะตายทุกเวลาเลยว่าเมื่อออกไปเนี่ยเราจะไปคิดว่าเราจะกลับ ถ้าคิดจะกลับเนี่ย แล้วมันจิตใจมันจะไม่ปกติเราต้องว่ามุ่งมั่นว่า กลับก็กลับอยู่ก็อยู่อะไรเนี่ยเราตายก็ตายรอดก็รอดเราต้องคิดอย่างนั้นเลยออกรบเนี่ย
อืม
มันได้มันจะโดนทุกวินาทีของการรบคือการเป็นทหารเนี่ยฮะถ้าจะให้ครบทุกการที่ว่าเป็นทหารเนี่ย เราต้องสละและแม้ทั้งชีวิต นะฮะการที่ไปรบที่ ผู้ใดก็แล้วแต่ที่ไปรบที่ต่างชายแดนหรือประเทศเนี่ย จะไม่คิดถึงความตาย ถ้าคิดว่ากลัวจะตายนี้ไปรบไม่ได้ เพราะว่าสมาธิในการรบจะไม่มีเลย
ค่ะ
เพราะว่าการอยู่ในป่ากับเพื่อก่อการร้ายเนี่ย พร้อมที่จะตายเสมอเลย
ค่ะ
ครับทุกวินาทีครับ
ค่ะ
คืออาวุธปืนสงครามเนี่ยเขากับเรานี่ไม่ต่างกันเลยเขาก็มีครบหมดนะฮะตอนที่ออกลาดตระเวน ช่วงวันหนึ่งที่ผมออกลาดตระเวนเนี่ย ตอนเช้าเก้าโมงออกลาดตระเวนไปมีรถถังห้าคัน ผมก็ขึ้นบนรถถังออกลาดตระเวน ช่วงออกลาดตระเวนก็ยิงใส่เข้ารถถังที่คันของผมอยู่คันคันกลาง พอยิงเข้ามาเสร็จแล้วก็มี อาร์ พี จี ยิงเข้ามา พอ อาร์ พี จี ยิงเข้ามาตัวผมก็ลอยขึ้นไปพอตกลงมาเนี่ย เพื่อนก็หยิบว่าเฮ้ยขาใคร ผมก็มาดูว่า ขา
ขาของเรา
ครับ ก็ เราคิดว่า เมื่อเราไปรบเราก็ต้องยอมรับทุกอย่าง นะฮะ พอพอเพื่อนมาแล้วก็เขาเพื่อนก็ช่วยส่งโรงพยาบาลสนาม ก็ปลอดภัยได้ถึงแล้วก็ส่งมารักษาที่พระมงกุฎ
อืม
ระหว่างมาโรงพยาบาลพระมงกุฎได้สักสามวัน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าก็เสด็จมาเยี่ยม และให้กำลังใจตอนนั้น
ค่ะ
แล้วก็ถามความทุกข์สุขว่า มีห่วงอะไรไหม ผมบอกคุณแม่ป่วยอยู่ ท่านก็ถามที่อยู่ของคุณแม่ แล้วก็ ตอนท่านมาเยี่ยมตอนเช้าตอนบ่ายๆก็คนในวังก็มาบอกว่าขณะนี้คุณแม่มารักษาตัวที่โรงพยาบาลจุฬาแล้ว รุ่งเช้าผมก็ไปเยี่ยมคุณแม่ก็เจอสมเด็จ ที่โรงพยาบาลจุฬามาเยี่ยมคุณแม่ด้วย
ค่ะ
อันนี้เป็นซาบซึ้งมากที่ประสบการณ์ในชีวิตครับ
ค่ะ
อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะฮะเป็นอนุสาวรีย์ที่สร้างขึ้นเพื่อ เป็นเกียรติให้กับสงครามอินโดจีนนะฮะในสงครามอินโดจีนซึ่งเราส่งเราได้มีการรบกับประเทศฝรั่งเศสที่ล่านั้นอาณานิคมในยุคนั้นเมื่อเสร็จสงครามแล้วจอมพลป.พิบูลสงครามก็เลย ได้สร้างอันนี้ขึ้นเป็นอนุสรณ์สถานเพื่อที่จะเก็บอัฐิ ของผู้ที่เสียชีวิตในสงครามอินโดจีนแต่หลังจากสงครามอินโดจีนจบปุ๊บเนี่ยสงครามโลกครั้งที่สองก็ ต่อเข้ามาเลยนะเมื่อต่อเข้ามาเนี่ยหลังจากนั้นก็เมื่อก่อสร้างเสร็จก็หลังจากนั้นก็เลยกลายเป็นที่เก็บอัฐิของสงครามต่อๆมานะอีกหลายสงครามของเรานะครับยกเว้นสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามเดียวที่เก็บอยู่ที่ ริมมุมสนามหลวง
อันนี้คือด้านหน้า
ใช่ครับอันนี้ด้านหน้าขององค์อนุสาวรีย์นะฮะหันหน้าไปทางถนนพญาไทองค์อนุสาวรีย์จะมีลักษณะเป็นห้าเหลี่ยมแล้วที่เห็นข้างบนนั้นก็คือเป็นอ่าเป็นรูปของผู้แทน ผู้ที่ไปร่วมรบประกอบด้วยอ่าอันนี้ที่เราเห็นก็คือถ้าเป็นพลเรือนนะครับแล้วก็เป็นทหารอากาศนะฮะแล้วก็เป็นทหารบกตำรวจแล้วก็ทหารเรือ นะประกอบด้วยห้ารูปนะฮะที่ยืนถือระเบิดบ้างยืนอะไรอย่างพลเรือนก็จะเห็นว่าถือหนังสือ นะฮะเป็นพลเรือนที่ที่เห็นอยู่นี่คือหกธงประจำหกกรณีสงครามนะฮะที่เห็นจะประกอบด้วยสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง นะฮะสงครามอินโดจีน นะฮะสงครามมหาเอเชียบูรพานะฮะอ่าแล้วก็สงครามเวียดนามนะฮะอ่าแล้วก็สงครามเกาหลีแล้วก็ พิทักษ์เสรีชน ครับที่ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นช่องเก็บอัฐินะฮะทั้งหมดนะฮะมีทั้งหมด เจ็ดพัน กว่าช่องนะฮะ เจ็ดพัน กว่าช่องนะครับจะมีอัฐินะที่เก็บอยู่นะครับจำนวนมากก็ต้องไปดูเอาเองนะครับว่าเป็นชื่อเป็นญาติใครบ้างอะไรต่างๆนะฮะแล้วเขาก็จะมีที่เขียนเอาไว้ว่า เป็นสงครามอะไรนะฮะสำหรับที่เห็นตรงนี้ก็คือตะเกียงตามประทีปดวงวิญญาณนะฮะ เขาเรียกตะเกียงตามประทีปดวงวิญญาณนะฮะจะมีอยู่สองด้านคือด้านทิศเหนือกับด้านทิศใต้ในการสร้างเสร็จใหม่ๆอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสากลนิยมนะครับว่าในสถานที่เป็นสุสานหรือที่ที่เป็นที่เก็บ เก็บ กระดูกหรือที่อะไรของจะจะเป็นที่ทุกประเทศจะต้องมีตะเกียงจุดไว้นะครับเรียกตะเกียงตามประทีปดวงวิญญาณ
เราคิดว่าถ้าเรากลับมาแบบปลอดภัยแล้วเนี่ยนะ เราถือว่าการที่เราไปรบเนี่ยเราต้องสละแล้วแม้กระทั่งชีวิตเนี่ยในเมื่อขาข้างเดียวเนี่ยเราไม่เสียดายหรอกก็คิดว่าชาติหนึ่งที่เราเกิดมานี้เราได้ใช้ชีวิตแบบสมบูรณ์แล้ว เป็นทหารและออกรบเพื่อปกป้องประเทศชาติแล้วถือว่าภูมิใจในตัวเองนะแต่คนอื่นจะมองไงแล้วแต่ละว่าตัวเราถือว่าเราทำหน้าที่สมบูรณ์แบบแล้ว
เมื่อสักครู่นี้นะคะ คุณลุงสุดใจบอกว่าได้ไปออกรบที่สงครามเวียดนามมา แล้วคุณลุงสมคิดล่ะคะ
ครับผมก็ไปที่ ชายแดนนะฮะไปชายแดนเป็นการ ไปต่อสู้กับเขาเรียกกับผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์นะฮะสมัยก่อน ในสมัยนั้นนะคนไทยเนี่ยอีกอุดมการณ์หนึ่งก็ได้เข้าไปใน เป็นผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์เช่นนักศึกษาที่สมัยสิบสี่ตุลาอะไรเนี่ยฮะ เข้าไป ก็ได้เกิดการต่อสู้กันระหว่างความขัดแย้งในความคิดนะเราก็ไปในฐานะ ที่เป็นทหารไปรับใช้ชาตินะครับ
ตอนนั้นที่ไปทำหน้าที่อยู่ทำภารกิจอยู่มีความกดดันไหมคะ หรือว่ามีความกลัวแล้วก็จะสามารถกำจัดมันได้ยังไง
คือความกลัวเนี่ยมัน มันไม่ไม่ค่อยมีนะฮะถ้าคิดกลัวแล้วเนี่ย
อืม
ก็เป็นโรคประสาทนะก็มี หลายคนที่ป่วยเนื่องจากเครียด ในในทำนองที่เกิดการปะทะบ่อยๆแล้วมันก็ คิดมากนะฮะอย่างบางคนมีลูกมีเมียอย่างเงี้ยก็อยากจะกลับ มาอยู่ที่บ้าน เป็นห่วงกับครอบครัวตัวเองถ้าใจเราเนี่ยเออต้องการเป็นแน่วแน่ว่าเออบรรพบุรุษของเราก็รบมากันอยู่แล้วเราก็ในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่งแล้วเป็นชีวิตของทหารที่เราจะต้องปกป้องมีหน้าที่ของเราหน้าที่ของเราพึงในการปฏิบัติทุกวันก็คือว่าปกป้องประเทศชาติเราก็ต้องทำหน้าที่ตรงนั้นให้สมบูรณ์ที่สุด ก็เลยไม่ไม่ไม่ค่อยคิดเรื่องจุดนี้ฮะก็ทำตามหน้าที่ที่เราได้รับคำสั่งไปทุกวัน
ค่ะ ชีวิตหลังจากที่เราผ่านศึกสงครามมา มันเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนคะ
ก็ จะพูดถึงเปลี่ยนเปลี่ยนก็เปลี่ยนในฐานะที่ว่ากลายเป็นคน พิการแต่ก็ยังภูมิใจที่เรา ได้เลือดทาแผ่นดินได้มาช่วยเหลือประเทศชาติในจุดนี้ก็ทำให้เรา เขาเรียกอะไรอ่ะ มีความมานะนะผมเป็นคนที่ที่ต่อสู้อยู่แล้วคือใจไม่ได้ท้อตรงนั้นนะก็มองในภาพรวมก็คือว่ามองในแง่บวก
ค่ะ
คืออย่าไปมองในแง่ลบแล้วทุกคนจะมีความสุขที่พิการแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพิการที่ทั่วๆไปด้วยนะฮะถ้ามองในจุดนี้ควรจะมองโลกในแง่ดีคือในเมื่อมันเป็นไปแล้วเราก็ควรยอมรับสภาพแล้วก็ใช้จิตใจให้มันสบาย เราเป็นคนพิการเนี่ยเราเป็นผู้นำก็ได้เราอย่าคิดว่าเราจะต้อง เป็นผู้ตามมันก็ไม่ไม่ใช่กับกับความคิดของผมนะฮะ
ค่ะ ภาครัฐหรือว่าคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ดีนี่นะคะเขาช่วยเหลือทหารผ่านศึกยังไงบ้าง
ครับ
คุณลุงได้รับการช่วยเหลือยังไงบ้างคะ
ถ้าหากว่าทหารไม่ว่าจะพิการนะที่ออกไปรบกลับมาแล้วเนี่ยภาครัฐดูแลดีมากเลยครับ อย่างครับผมเนี่ยเขาก็มีฝึกอาชีพ หรืออย่างกับทหารองค์การสงเคราะห์ทหารศึกเนี่ย เรียกทหารผ่านศึกพิการกลับมาแล้วเนี่ยไม่มีบ้านพักอาศัยก็ให้กู้ยืมเงินไปซื้อบ้านพักอาศัยโดยไม่คิดดอกเบี้ย นะฮะถ้าหากไปทำเกษตรก็มีทุนให้ไปทำเกษตร อันอันนี้หน่วยรัฐบาลหรือองค์การสงเคราะห์ทหารศึกนี้ดูแลแม้กระทั่งบุตรเรานี่ก็จบถึงปริญญาตรีโดยไม่ต้องเสียค่าเข้าเรียนเลยอันนี้
ในการทำสงครามก็คือการใช้ความรุนแรงยุติปัญหา คนในสังคมบางส่วนก็เลยบอกว่าก็ใช้ความรุนแรงสิในการแก้ปัญหาของบ้านเมืองรวมถึงบางคนหน่วยย่อยในครอบครัวก็คิดอย่างนี้เหมือนกันคุณลุงคิดเห็นยังไงบ้างคะ
ใช้ความรุนแรงนี้ถ้าที่สังเกตมาที่ผมอยู่แล้วก็แม้ตั้งสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามมหาเอเชียบุรพา นะคือสงครามญี่ปุ่น มากับมาสงครามเกาหลีเวียดนามนะการใช้ความรุนแรงนี้ไม่ใช่สำเร็จเลย นะคำว่าการใช้ความรุนแรงเนี่ยเพื่อจะชนะกันนี้แพ้ด้วยกันทั้งคู่ไม่ว่าจะประเทศไหนก็แล้วแต่ แต่ถ้าหากว่าเราใช้ความ ปลองดองหรือติดต่อสมานฉันท์กันอันนี้แหละ ที่ว่าจะทำให้ประเทศชาติรอดหากว่าใช้ความรุนแรงสังเกตดูเถอะ ไอ้การรบกับเวียดนามมา ยี่สิบเอ็ด ปีไอ้การก็ไม่ชนะ ผลที่สุดก็ต้องขนของกลับ ต้องยอมในการที่ความรุนแรงนั้นก็ต้องเลิกกันไป ทุกวันนี้อย่างกับเขมรกับไทยเนี่ยถ้าใช้ความรุนแรงเมื่อไหร่ทั้งสองประเทศอะไร แต่ถ้ายังใช้ความว่า ใช้ทางทางการทูตอะไรอ่ะมาอันไหนที่มันถูกต้องค่อยๆพูดค่อยๆจากัน ประชาชนทั้งสองประเทศที่จะอยู่แบบมีความสุข คือเขาก่อนเนี่ยเมืองไทยเราเนี่ยเจอกันยิ้มแย้มแจ่มใสกันเราจะไม่มีสีมีอะไร
ค่ะ
ถ้าหากว่าเราปรับเหมือนคราวก่อนได้นะฮะที่ประเทศไทยว่าสยามเมืองยิ้มเนี่ยนั่นน่ะคือความสุขของประเทศไทย